สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเนื้อเรื่องต่อของ กิจกรรมเนื้อเรื่องหลักกัน เพราะว่าเราอะตะบี้ตะบันเล่นของ ทั้ง 3 คน แต่ เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่า เราเล่นของคุณ 2 คนและเดี๋ยวเอาของคุณนายพรินนี่ก่อนแล้วกันนะคะ
Speaking of which,
จะว่าไปใน บรรดาคนในบ้านหลังนี้
I'm actually not the only one in this house who knows about Delphi.
นอกจาก ฉันแล้วก็ยังมีอีกคน หนึ่งที่น่าจะรู้ดีเกี่ยวกับเดลฟี่นะ
Who?
ใครเหรอ
Mr.
คุณออ
Orpheus.
ออเฟียสเหรอฉันเจอ
Our first meeting was at the home of that family of aristocrats in the Mediterranean.
เขาครั้งแรกที่บ้าน ชนชั้นสูงที่อยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคนนั้น
Oh, he's a friend of that family?
เอ๊ะเขาเป็นเพื่อนกับชนชั้นสูงคนนั้นเหรอ
No,
ไม่
he wasn't famous then,
ตอนนั้นเขายังไม่มีชื่อ เสียง
so it shouldn't have been possible.
น่าจะยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นแขกของชนชั้นสูงที่นั่น
He was visiting a chemist in charge of the extraction experiments on the Delphi.
ได้ คนที่เขา เดินไปหานั่นคือนักเคมีคนหนึ่งที่รับผิดชอบในการทำการทดลองสกัดเดลฟี่
That chemist was a fellow alumnus of my husband, Joshua.
นักเคมีคนนั้นคือโจชัว เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนของสามีฉัน
He was quite close with Joshua,
พวกเขาค่อนข้างสนิท กันและมีการติดต่อกันทาง
and they often exchanged correspondence with each other.
จดหมายเป็นระยะๆด้วยนะ
Novelist's friend
เพื่อนนัก เขียนนิยาย
is a chemist?
เป็นนักเคมีอย่างนั้นเหรอ
It's not unusual in our circle.
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจในแวดวงของเรา
However, while it was merely a brief exchange,
แต่ถึง แม้จะเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนในกันในระยะสั้นๆนะ
Mr.
แต่คุณออฟเฟียสกับนักเคมีคนนั้นน่ะ
Orpheus and that chemist did seem like friends who contradicted each other.
ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่มีเป้าหมายคนละทางกันเลยล่ะ
Mr. Bourbon, the chemist, is a very reserved and serious person.
คุณโบ เบนก็คือนักเคมีคนนั้น เป็น คนที่เคร่งขรึมเก็บตัวอย่างมาก คุณโบเบนนี่เคยปรากฏตัวไหม หรือเราไม่รู้ชื่อจริงเขา ฮะ
Then they are completely different from my husband.
ถ้าพูด อย่างนั้นพวกเขากับสามีฉันก็คงเป็นเพื่อนคนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอะนะ พูดจบ คุณนายพรินนี่ก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในภวังค์ความคิด เราคุยต่อได้ปะ ดูแลพืชแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน เราขอตรวจสอบค่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ เอ๊ะ ในเมื่อค่ายังไม่ถึง แป๊บนึงนะทุกคน ฉันชอบที่นี่มาก หวังว่าคุณจะมาบ่อยๆเช่นกันนะ อ๋อ แสดงว่าจบแล้วของคุณนายพรินนี่นะ เดี๋ยวเราต้องไปไอ้นี่ต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาหาคุณออเฟียสก่อน แป๊บนึงนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงไหมนะ เสียงดังมากขอโทษ เราควบคุมอันนี้ไม่ได้ เป็นเสียงภายนอกที่เปิดเข้ามาดังมาก แต่ถ้าทุกคนไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะ แต่เสียงมันดังเกิน โอเคทุกคน เราเล่นแค่ของ2คนนะคะ อีกของอีกคนนึงรู้สึกว่ามันต้องใช้ระยะเวลายาว และเราต้องทำกิจกรรมของน้องอีฟด้วยไง ก็เลย
One day his parents held a banquet at home.
วันหนึ่งพ่อแม่ ของเขาจัดงานเลี้ยงอาหาร อยู่
As he was too bored,
อาหารค่ำที่ บ้าน
he did as he always did.
เขารู้สึกเบื่อมากจึงไปเล่นกับผู้
He went to play with the forest rangers in the forest.
พิทักษ์ป่าในป่าไม้เหมือนเคยแต่กลับพบว่าผู้พิทักษ์ป่าทุกคนไม่มีใครอยู่
However,
บ้านเลย
none of them were home.
หมายถึงผู้พิทักษ์ป่าคนนั้นก็คือกวางปะ
He guessed they were out on a night patrol,
เขาเดา ว่าผู้พิทักษ์ป่าทั้งหลายอาจออกไปลาดตระเวน
so he continued his search in the forest.
อยู่ ออกไปตระเวนราตรีอยู่ เขาจึงออกสำรวจในป่าต่อไป
That night, the forest was exceptionally quiet,
วันนั้น ทั้งวันป่าทึบเงียบสงัดจนขนลุก
except for the chirps of nightingales.
อย่าว่าแต่ทีมลาดตระเวนราตรีเลย
Even the wild deer he occasionally saw running through the forest
นอกจากเสียงร้องของนกไนติงเกลแล้ว แม้แต่กวางป่า ที่มักจะอยู่วิ่งอยู่ในป่าเป็นครั้งแรกก็ไม่เห็นมี
were nowhere to be seen.
วี่แววเลยล่ะ
As the night darkened, it was time for him to head home.
ท้องฟ้าเริ่มมืดค่ำถึง เวลาที่เขาต้องกลับบ้านแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เขาพบว่า
But he suddenly realized that the piccolo his parents gave him to signal for the gates to be opened.
พิกโกโลที่พ่อแม่ให้ เขาไว้เพื่อส่ง สัญญาณเปิดประตู เนี่ยหายไปแล้ว
He started walking toward the manor's gates, while worrying if he would be able to make it inside.
เขาจึงมุ่งหน้าไป ที่ประตูใหญ่ ของคฤหาสน์ และกังวลว่าจะเข้าไปได้หรือไม่ แต่กลับพบว่า
Yet
ประตูใหญ่เปิดอ้าอยู่
he found the gates beyond the gates.
แต่ด้านใน ประตูบ้านอันเงียบ
His forever peaceful and happy home
สงบและสวยงามเสมอมานั้น ตอนนี้กลาย เป็นนรกบนดินไปแล้วล่ะ
was hell on earth.
ทรัพย์สินทั้งหมดถูก ปล้น
Belongings had been looted,
บ้านถูกทุบทำลายและพ่อแม่ของเขาก็นอนจมอยู่ในกองเลือด
rooms destroyed, and
ตรวจสอบค่าความประทับใจ จริงๆของตาออเฟียสเนี่ย ขึ้นเยอะที่สุดในทั้งหมดเลยนะ มีของนักสำรวจแร่นี่แหละที่เรายังไม่ค่อย เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะในการทำแต่ละ turn น่ะ เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะทุกคน ทุกคนคะ อันนี้เราเล่นเองและเล่นจนแบบสมุดภาพ ของคุณนายพรินนี่เนี่ยเต็มไปหมดแล้ว ก็คือน่าจะมีความคืบหน้าแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าปลดล็อกสมุดภาพได้ทั้งหมดจะได้รับนักวิจัยแมลงซึ่งเราได้แล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเราไม่ทันได้ถ่ายเนาะ เพราะว่ามัวแต่ขมักเขม้นอยู่แล้วก็ไม่นึกว่าจะได้ไวขนาดนั้น อ้าว แต้มยังไม่ถึงเหรอ แต่บอกรับได้แล้วนะงง โอเค เดี๋ยวลองคุยก่อนนะ โอเค คุยใหม่ ก็ไม่ได้เหรอ สาวใช้ หญิงเจ้าของบ้าน แม่ม่าย เมื่อเทียบกับชื่อเหล่านี้แล้ว ฉันยินดีที่จะพูดคุยเกี่ยวกับตัวตนอีกด้านของฉันหนึ่งมากกว่า น้ำผึ้งในฤดูกาลนี้มีรสชาติดีที่สุดคุณเคยลองไหม การสังเกตกระบวนการเติบโตของพืช เข้าใจนิสัยของพวกมัน สำหรับผู้สังเกตการณ์มันไม่ใช่กระบวนการบำบัดตัวเองหรอกเหรอ โดยทั่วไปแล้วพืชมักจะให้อาหารแก่แมลง และแมลงช่วยในการผสมเกสรพืช แต่ก็มีกรณีพิเศษเช่นแมลงกินแมลง ต้นกาบหอยแครงที่ดึงดูดย่อยสลายแมลงเพื่อให้ได้สารอาหาร ในวันที่ฝนตกฉันยินดีที่จะได้ใช้เวลามากขึ้นที่นี่ สภาพอากาศเป็นตัวแปรสำคัญในการวิจัย สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเกินไป อาจทำให้กลไกการป้องกันตัวของสิ่งมีชีวิตเสื่อมถอย ทำให้ยากที่จะปรับตัวและต้านทานเมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ไม่รู้จัก ดังนั้นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเช่นนี้ อาจถูกมองว่าเป็นอันตรายเช่นกันหรือไม่ บทสนทนาไม่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย แมลงสามารถสื่อสารผ่านฟีโรโมน แต่มนุษย์ที่ดูเหมือนจะมีความสามารถในการใช้ภาษา กลับมักพบกับความยากลำบากในการสื่อสารอยู่บ่อยครั้ง จะบอกว่าแมลงจริงใจกว่าคนสินะ ในวันที่ฝนตก ฉันยินดีที่จะได้ใช้เวลามากขึ้นที่นี่ สภาพอากาศเป็นตัวแปรสำคัญ โอเค เริ่มซ้ำแล้วนะ เอ๊ะ ถ้าในเมื่อซ้ำแล้ว 920 เราจะทำยังไงให้แต้มขึ้นล่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลอง เดี๋ยวลองกลับไปหาคุณนักสืบก่อน เรายังไม่ได้ทำของคุณแคมเบลนะ คุณแคมเบลทำไปนิดนึง เดี๋ยวลองกลับไปคุยซิว่าบทสนทนาจะเปลี่ยนไหมนะ แน่นอนว่าผมนะได้พบปะกับคนที่น่าสนใจอยู่บ้าง แต่ยังห่างไกล จากการมีสังคมที่กว้างนะ การแสดงและความเห็นของคุณมักชัดเจน และบทสนทนาที่มีเจตนาชัดเจนเนี่ย มักจะช่วยประหยัดเวลาของทั้งสองฝ่ายได้มากเลยล่ะ ผมสามารถแยกแยะพืชที่พบได้ทั่วไปในบ้านเรือน แต่ความเข้าใจของผมเกี่ยวกับพวกมันอาจจะยังห่างไกลกับคุณนายพรินนี่นะ คุณคิดว่าการเลือกจุดจบแบบไหนน่าสำคัญกว่ากัน คุณคิดสักครู่ ผมคิดว่าหลายครั้งสิ่งที่ดึงดูดใจมากกว่าก็คือการเลือกสิ่งนั้นเอง น่าสนใจมากกว่าความหมายหรือเนื้อหาของตัวเลือกนั้นๆ ผมเคยไปเยี่ยมชมงานนิทรรศการ และ นิทรรศการประติมากรรมที่ฟลอเรนซ์ ซึ่งมีประติมากรรมฝูงนกชุดหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจอย่างยิ่ง รายละเอียดของมันนั้น มีชีวิตชีวามาก แต่ท่าทางกลับดูราวกับว่ามันจะใกล้ตายแล้วล่ะ ยุโรปใต้เหรอ ผมเคยอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน แต่ถึงอย่างนั้นน่ะผมก็ชอบสถานที่ที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์มากกว่านะ ผมเคยชอบเดินทางไกล แต่ไม่ได้หมายความว่าผมชอบชีวิตที่ล่องลอยนะ ผมชอบนัก นิยายสืบสวนที่ฆาตกรปรากฏตัวตั้งแต่บทที่1 ก็คือตัวเธอเอง จากมุมมองทางอาชีพ นักข่าวสืบสวนทุกคนชอบเน้นไปที่หัวข้อที่เกี่ยวกับความยุติธรรมและสังคมเนาะ อาจจะมีความคล้ายกันระหว่าง ภาพและเบื้องหลังเรื่องราว คุณนักข่าวผมสังเกตเห็นว่าคุณยังมีภาพถ่ายของที่นี่หลงเหลืออยู่ชุดหนึ่ง แล้วจะขอเรา เมื่อเห็นไฟในเตาคุณนึกถึงอะไร ความอบอุ่น ความอันตราย หรืออดีตที่ไม่อยากหวนคิดถึง ช่วงเวลาในวัยเด็กของผมส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ใต้ ในบ้านหลังนี้ แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้หรอกนะ ไม่ใช่ทุกผลงานที่ถูกตีพิมพ์ อย่างน้อยก็จนกว่าผมจะคิดตอนจบให้พวกมันได้ล่ะ ผมชอบฟังเพลง แต่ไม่มีประเภทที่เฉพาะที่ชอบเป็นพิเศษอย่างน้อยก็ในตอนนี้ ผมไม่เคยไปออสเตรเลีย แต่มันก็อยู่ในแผนเสมอ การหุ้มประสบการณ์ส่วนตัวด้วยน้ำตาลที่มีรสชาติหลากหลายเป็นวิธีการสร้างสรรค์ที่มีความเสี่ยงแต่ก็มีเสน่ห์นะ ช่วงเวลาในวัยเด็กของผมส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ โอเค บทสนทนาซ้ำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เราจะแวบไปหา อุ้ยโทษโทษโทษ เดี๋ยวเราจะแวบไปหา คุณแคมเบล เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกับเขาเลยตั้งแต่เราเล่นไป1อัน น่าจะมีอะไรบ้างแหละ คือทุกคนก็จะมีมุมมอง ไม่ใช่มุมมอง มีโซนของตัวเองใช่ไหม
Mr. Campbell,
คุณแคมเบ ลทำไมถึงมาที่นี่เหรอ
may I ask why you're here?
For money, of course.
ก็ต้องเพื่อเงินอยู่แล้วจะมีอะไรล่ะ
Are you very short on money?
คุณยังขาดเงินอยู่อีกเหรอ คุณแคมเบลทำหน้าตาเหลือเชื่อที่ดูเกินจริง แต่ดูเหมือนเพราะอารมณ์ที่แปรปรวนมากเกินไปเขาจึงไอออกมา 2-3 ครั้ง
Truly is
นั่นเป็นคำถามที่คนรวยเท่านั้นจะถามจริงๆนั่นแหละ มองหน้าฉันสิ ฟังเสียงฉันสิ
something
ถ้าในโลกนี้มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าความยากจน นั่นคือโรคปอดที่ทำให้แม้แต่หายใจก็ยังรู้สึกเจ็บปวด อ๋อ โอเค เขาเป็นโรคปอด โอเค คุยต่อ หลีกไป นี่คือบทสนทนาเหรอ คุณไม่เป็นที่ต้อนรับที่นี่ เอางั้นเหรอ คุยก็ไม่คุยเหรอ ไปให้พ้น เอา หลีกไป โอเค เขาไม่คุยกับเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งเล่นเกมของอีก3คนแหละ ดูท่าทางแล้ว เพราะว่าต่อให้เป็นคุณนายพรินนี่ก็รู้สึกว่าเหมือนจะยังคุยกันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองเล่นก่อน ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะ